ไม่สามารถที่จะชาร์จได้ โอเค ไม่ต้องเสียเงินสักบาท แบตมันมีอยู่สองก้อน ก้อนนี้แบตหมดเกลี้ยง ก้อนนี้ก้อนนี้หมดเกลี้ยง ไม่สามารถที่จะชาร์จได้ ชาร์จยังไงก็ชาร์จไม่เข้า ผมก็เลยจะลองกระตุ้นแบตดู เดี๋ยวมาแกะดูว่าข้างในจะเป็นแบบไหน แบตข้างในมันมีแค่ สามก้อนเอง เนี่ยสามก้อน ผมลองศึกษาดูก่อนว่าที่จะกระตุ้นตรงไหนยังไง โอเคครับ คือเดี๋ยวผมจะมาทำการวัดแบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่สามลูกเนี้มันจะอนุกรมกัน อนุกรมกัน สามจุดเจ็ด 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 โวลต์ ก็คือจะได้ สิบสอง โวลต์ มันจะได้ สิบสอง โวลต์ทั้งหมด เดี๋ยวผมจะวัดทีละก้อนนะครับ ก้อนหนึ่งก็จะได้ประมาณ สามจุดเจ็ด โวลต์ ถึง สี่ โวลต์ โอเค เดี๋ยวมาทำการวัดดูว่าแต่ละก้อน หรือว่ามันอาจจะเสียก้อนใดก้อนหนึ่งเป็นไปได้ที่ว่าชาร์จไม่เข้า เดี๋ยวทำการวัดก้อนนี้ก่อน บวกบวกลบต้องดูต้องดูด้วยนะครับว่ามันเป็นขั้วบวกขั้วไหนขั้วลบ นี่ก้อนก้อนที่หนึ่งเดี๋ยวผมจะวัดก้อนที่หนึ่งก่อน ก้อนที่หนึ่งได้สี่โวลต์ ส่วนก้อนที่สองก้อนที่สองก็จะได้สี่โวลต์แสดงว่าแบตเต็ม ก้อนที่หนึ่งก้อนที่สองแล้วก็ก้อนที่สาม อ่าก้อนที่สามนี่จะได้แค่ สองจุดสาม โวลต์เอง แสดงว่าก้อนนี้มีปัญหาก้อนที่สามนี่มีปัญหา เดี๋ยวผมจะลอง ชาร์จก้อนที่ที่สามก่อนว่ามันชาร์จได้หรือเปล่าที่ว่าชาร์จอ่าก็คือที่ว่าชาร์จแบตนี้ไม่เข้าก็คือก้อนนี้ก้อนที่สามนี่มีปัญหา เดี๋ยวผมจะถอดแบตก้อนที่สามเนี่ย มาชาร์จด้วย ด้วยตัวชาร์จตัวนี้ ให้มันได้สิบสี่โวลต์แล้วก็ มาใส่ในนี่ใหม่เสร็จถ้า ชาร์จไม่เต็ม ชาร์จไม่เข้ายังไงแสดงว่าก้อนที่สามนี่เสีย ก้อนนี้เสีย ถ้าชาร์จเต็มแล้วผมจะมาใส่ในนี้ แล้วก็ลองชาร์จดูว่ามันชาร์จได้หรือเปล่าโอเค เดี๋ยวผมจะถอดอันนี้ออก แล้วก็ไปชาร์จกับเครื่องนี้ ดูว่ามัน ไฟมันจะติดกี่โวลต์ นี่ครับได้ถอดออกมาแล้วถอดยากมากเลย นี่ต้องแกะอันนี้ด้วย นี่ ส่วนนี้แบตที่มีปัญหาเดี๋ยวผมจะชาร์จ จะชาร์จกับเครื่องเนี่ยเครื่องที่ชาร์จที่ผมทำไว้ ชาร์จ ให้เต็มก่อนแล้วก็ ดูว่ามันใช้งานได้หรือเปล่า เนี่ย เดี๋ยวผมจะชาร์จแบตตัวนี้ ไฟมันจะขึ้นพอใส่มันก็จะ อ่านี่ไฟสีแดงเดี๋ยวรอให้มันเต็มก่อน ก่อนชาร์จ ไฟมันมี สองจุดสาม โวลต์ ทำการชาร์จดูไฟก่อน ชาร์จที่ไฟเท่าไหร่ ครับเดี๋ยวรอดูว่ามัน จะใช้ได้หรือเปล่า ชาร์จไฟที่สี่โวลต์ โอเคเดี๋ยวรอให้มันเต็มก่อน แล้วก็มาใส่ในนี่ดู ว่ามันจะใช้ได้หรือเปล่า <coughs> ไปทำโครงหลังคามา ตัดผม แล้วกลับมาดู แบบแบตเตอรี่ก็เต็มพอดีเลย เดี๋ยวเรามาวัดดูว่ามันติด กี่โวลต์ ตอนนี้กำลังกำลังชาร์จอยู่ ไฟมันมากี่โวลต์ ได้สี่โวลต์ เดี๋ยวลองถอดที่ชาร์จดู แล้วก็เอา แบตเตอรี่ออก แล้วก็มาวัดกระแสดู วัดแรงดันวัดแรงดันดูว่ามันจะได้กี่โวลต์ ถ้าได้สี่โวลต์เนี่ย คิดว่าน่าจะใช้งานได้ อ่าได้สี่โวลต์ เดี๋ยวเรามาใส่ในนี่ดูว่ามันจะชาร์จเข้าหรือเปล่า นี่ครับได้ประกอบอะไรเรียบร้อยแล้วอาจจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ในการเชื่อม แต่คิดว่า เดี๋ยวลองมาชาร์จดูว่ามันจะ ติดหรือเปล่า มาชาร์จดูถ้ามันติดก็คือใช้ได้ ลองมาวัดดูลองวัดไฟกูดูลองวัดไฟดูก่อน ตอนแรกไม่มีไฟไม่ออกนะตอนแรก นั่น เข็มขึ้น สิบสองโวลต์ แสดงว่าถ้าชาร์จน่าจะใช้ได้ เดี๋ยวเรามาชาร์จดู มีที่ชาร์จ ชาร์จไม่เข้าแล้วว่ามันเต็มแล้วเดี๋ยวต้อง อ่า แสดงว่าแบตมันเต็ม นี่ไฟมันขึ้นตอนแรกมันไม่ขึ้น แบตเต็ม แสดงว่ามันใช้งานได้ เดี๋ยวลองเอาประกอบ แล้วก็มา ใส่ดู ใส่เครื่องดูว่ามันจะติดหรือเปล่า ตอนแรกมันไม่ขึ้นเลยนะ นี่ไฟไม่ขึ้น แต่นี่ไฟมันขึ้นแล้ว เดี๋ยวเราเอาเครื่อง ใช้งานได้ ใช้ได้ใช้ได้ แต่ว่ามันจะใช้ได้นานเท่าไหร่อันนั้น ไม่รู้เหมือนกัน เดี๋ยวลองใช้ไปสักพักหนึ่งถ้าว่ามันใช้งานไม่ได้จริงๆก็ ต้องเปลี่ยนแบตใหม่ แบตที่เรา กระตุ้นนั้นตัวหนึ่งตัวที่สามนะ ถ้าใช้ไม่ได้ก็คือต้องเปลี่ยนตัวนั้น โอเคไม่ต้องเสียเงินสักบาท โอเคครับเดี๋ยวอย่าลืมกดติดตาม subscribe ด้วยนะครับว่าผมจะซ่อมอะไร ไม่มีเทคนิคอะไร บ้างเพื่อจะมีประโยชน์สำหรับผู้ชม เทคนิคที่ไม่ต้องเสียเงิน สักบาทหนึ่งโอเคครับสวัสดีครับกดติดตามกดแชร์ด้วยนะครับ